ยังไม่ทราบว่าเรานี่อีตามบันทึกกันแล้วตอนนี้คนเขามาบอกนี่นะก็ถ้าคนอาสาสมัครจารีกับน้องเนียนตีไปสมัครซ่องเราเอามันอยู่ตรงนี้ต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องนะจนถึงวันที่ก็ก็เชิญที่ว่า ตัวแทนส่งมาสักคนคนที่มา ถ้าใครติดต่อน้องนี่กับจารียังให้มาตรงนี้ก่อนเพราะว่ารุ่นทำงานที่ตรงนี้ก็เพื่อเลยไปจัดงานที่บ้านตอนนี้ เชิญค่ะเชิญใครที่ว่าที่ขึ้นเวทีมาแสดงความ
ที่พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งกับนักสู้ นักสู้คือเพื่อที่สวัสดิ์กับพี่น้องครับ เรามาคุยกันเรื่อง แต่ว่าแกยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาห้ามเขื่อน
เราได้เรียนตามนโยบายที่รัฐบาล